เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มิวกี้อยากทำอะไรบ้าง และพกชุดว่ายน้ำมากี่ชุดค่ะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอาศัยเพลงเขา เขารู้จักเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จาเนตพี่ๆเขาเรียกมาเด้เฮ้ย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 มาเด้
I want a house in the hills I pay big bills for. I ain't got in pocket. I want to empty out my wallet. I want to stop motion, stand still. Wallace and Gromit. I want to talk more endlessly. I want to neurotically.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะนั่งเรือชมเกาะกันนะคะแล้วก็ไปดู sunset กันค่ะ แน่นอนค่ะทุกครั้งนะคะ เวลามิวกี้มาเที่ยวทะเลนะคะมิวกี้ก็จะต้องล่องเรือค่ะ แล้วก็ทำกิจกรรมที่มิวกี้ชอบนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มิวกี้อยากทำอะไรบ้าง และพกชุดว่ายน้ำมากี่ชุดค่ะ
น้ำ
ไม่ได้มีอะไรจะพูดเลยค่ะ แค่จะบอกว่าจะไปเปลี่ยนชุดไม่ได้อยากพูดอะไร ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ชุดนี้มันไม่เผยผิว
สวัสดีครับกัปตันกาเนต
สวัสดีครับ
เราจะไปไหนกันครับ
อยู่ป่าโลมาขอขับเรือให้ถึงก่อนนะ
ชุดที่2ค่ะ ตอนนี้ถึงเกาะไม้ท่อนแล้วนะคะบรรยากาศตรงนี้คือดีมาก ช่วงเวลาตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่า5 โมงนะคะ ก็วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ แต่ทะเลก็ยังสวยเหมือนเดิม มาดูน้ำใสมาก เห็นโขดหินปะใสมากเราสามีเล่นน้ำกัน ตรงนู้นจะเห็นเป็นปาร์ตี้นะ ดู แบบ เราก็อาศัยเพลงเขา เพราะว่าถ้าเราเปิดบนเรือเราเราโดนลิขสิทธิ์เฮ้ยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปดิยังไปดิยังไปดิยังไปดิเขามี snorkel เราดำน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะดำไหมวันนี้ เพราะว่าเหลืออีก2ชุดอะที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย อยากใส่ชุดแบบโชว์ผิวหน่อย พี่หนุ่ยเรือนั้นมีแต่เจ๋งๆ ดูดิสาวๆบิกินี่เหมือนมาด้วยกัน เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอาศัยเพลงเขาเรือนั้นเก๋มาก เขารู้จักเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จาเนตพี่ๆเขาเรียก เรือนะเขามันเนาะแล้วนี่ตัดภาพนี่ผู้จัดการ เราก็ไม่ได้เห็นการปาร์ตี้อะไรแบบนี้มานานแล้วเนาะพอมันเห็นมันก็รู้สึกสนุกครื้นเครง
So gone off the prices, I end my hiatus by sparking that flame. Shit, y'all niggas stay in your lane, young and entertained.
น้ำใสมากไม่มีใครเล่นกับฉันเลยฉันเล่นอยู่คนเดียว
Crispy, yeah, that boy crispy. Head to toe, I'm gleaming, yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away, my kicks is really hitting.
มัน มาก
Looking like that meme, then them boys really spitting. I just put an ISO logo on a damn sweater vest. I got little money, watching power give us our respect. Damn, I be so fresh, and them boys be so clean.
เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ หิวมาก ที่เรือก็ดีมากๆเลยนะคะ เตรียมซีฟู้ดบาร์บีคิวเอาไว้ให้เยอะแยะเลย เริ่มจากอะไรก่อนดีหอยแมงภู่เขาเหมือนเขาดึงมาแล้วแบบสะอาด ต้องรีบกิน เดี๋ยวเปลี่ยนชุดไม่ทัน sunset
Ball out on them if I
อร่อยมาก
the boy dribble shooting, drip on point, peep the execution on the higher.
โอ้โห สดมาก ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ อยากมาเที่ยวเรือดีๆที่ภูเก็ตแบบมิวกี้นะคะ ก็ติดต่อที่เซเว่นมารีนได้เลยค่ะ ตอนนี้ขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปเปลี่ยนชุด ชุดที่3ยังไม่เริ่มเลย
Sad boys, circa 91 Pistons, we some bad boys. If you picking teams, we should never be.
อร่อยมาก อ้าวว่าไงจ๊ะทุกคน
ทำอะไรอยู่ครับพี่มิวกี้
ตอนนี้กำลังเลือกชุดว่ายน้ำนะคะสำหรับการจะไปว่ายน้ำในวันนี้กับลูกอยู่ค่ะ ว่าจะแบบใส่ชุดไหนดีทริปหนึ่งนี่คือชุดเยอะมาก คือยิ่งถ้ามาหลายวันก็คือแบบเยอะแบบเยอะมากอะ่ะ เพราะว่ามันจะต้องมีทั้งชุดบนเรือ ชุดขี่เจตสกี ชุดว่ายน้ำกับลูก ชุดเดินชายหาดคือแบบเยอะมาก มันชอบไง คือมันไม่ได้เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์นะ มันเกี่ยวกับแบบ สิ่งที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ยเราคิดว่าจะใส่ชุดนี้แหละ วันพีชนะ แต่เว้าไม่ไหวนะไหนๆน้องๆก็มาถ่ายด้วยแล้วนะคะ เมื่อกี้ขอตอบคำถามไปเลยแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแต่งตัวของตัวเอง เพราะว่ามีหลายคนที่มักจะแบบ DM มาถามนะคะ หรือว่าถามใต้คอมเมนต์อยู่บ่อยๆว่ามิวกี้อะค่ะมีวิธีสร้างความมั่นใจในการแต่งตัวให้ตัวเองยังไง ไม่ว่าจะเป็นชุดปกตินะคะ หรือว่าเป็นชุดว่ายน้ำนะคะเพื่อนๆมิวกี้จะบอกก่อนเลยว่าอันดับแรกนะคะเพื่อนๆความมั่นใจเนี่ยเราต้องสร้างด้วยตัวเองก่อน ใครจะสร้างให้เราไม่ได้เด็ดขาดคือถ้าสมมติว่ามิวกี้อะอยากใส่ชุดนี้เพราะเห็นคนนี้ใส่มิวกี้อยากใส่ชุดนี้เพราะเห็นคนนั้นทำอะ inner มันไม่ได้ ถ้าใจเรามันไม่ได้แบบเป็นอย่างนั้นจริงๆ หรือชอบแบบนั้นจริงๆ บางคนก็ สามารถมีความมั่นใจได้นะคะ ที่ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดโป๊หรือว่าชุดที่มันเซ็กซี่ คือคุณมั่นใจว่าฉันเป็นคนแต่งตัวหวานๆฟุ้งๆฟูๆแล้วมันเข้า หรือฉันเป็นผู้หญิงที่แบบแต่งตัวมิดชิดแล้วฉันมั่นใจมากเยอะแยะนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าหลายคนจะเข้าใจว่าผู้หญิงที่มั่นใจต้องเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวโป๊เท่านั้น ความจริงคือไม่ใช่เลยค่ะ ความมั่นใจสร้างได้จาก inner ของเราเองว่าเราถนัดแบบไหนหรือว่าเราชอบแบบไหนค่ะ แต่ส่วนมิวกี้นะคะพูดให้เข้าใจง่ายๆในบ้านเรานะคะ ก็จะเป็นสายแฟร์สายฝออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นคนชอบแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนชอบใส่ชุดว่ายน้ำตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าทุกวันนี้นะคะ หุ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเอวเล็กเท่าสมัยก่อนมีลูก ปัจจุบันนี้นะคะ ตั้งแต่มีน้องกาเนสเนี่ยผ่านมา 4 ปีกว่าแล้วมิวกี้ก็จะมีรอยแตกลายที่มันเกิดขึ้นนะคะ จากการที่คลอดน้องออกมานะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมากมายหลายอย่าง รวมถึงการผ่าตัดไทรอยด์เนาะที่ทุกคนถามทุกเทปถามทุกไลฟ์ว่าคอไปโดนอะไรมาแผลที่คอเป็นอะไร สิ่งเหล่านี้นะคะ มันก็คือสิ่งที่ทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเองได้เหมือนกัน อย่างเรื่อง body หรือเรื่องหุ่นของมิวกี้เนี่ยมิวกี้แทบจะไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันมากเลยยอมรับว่าช่วงที่คลอดลูกแรกๆซีเรียสเพราะว่าเราอ้วนมากเราไม่เคยอ้วนขนาดนี้นึกออกไหมรวมถึงรอยแตกลายที่มันเกิดขึ้นจากเราเป็นคนผิวแบบไม่มีรอยแตกลายหรือมีก็น้อยนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแทบจะมองไม่เห็นเลย แต่ว่าพอคลอดลูกออกมาแล้วรอยแตกลายต่างๆ มันก็คือเกิดขึ้น พวกรอยแตกลายหรือว่าขนาดตัวที่มันเพิ่มขึ้นน่ะสิ่งเหล่านี้มิวกี้อยากฝากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วอะเราต้องอยู่กับมันอะฉะนั้นเราจะอยู่กับมันยังไงให้ใจเราเป็นสุขก็คือถ้าเราแบบฉันอยากจะให้มันเรียบให้มันหายให้มันไม่มีมันทำไม่ได้อะนึกออกปะมันก็ได้แต่เครียดอยู่อย่างนั้นอะแล้วไงอะหุ่นเราไม่เหมือนเดิมน้ำหนักเราเพิ่มขึ้นหมายถึงว่าชาตินี้บิกินี่มิวกี้ไม่มีวันได้ใส่แล้วอย่างนี้หรอมิวกี้จะไม่ยอมให้ตัวเองอยู่ในจุดนั้นเด็ดขาดก็จะเลยคิดว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ทุกคนไม่มีใคร perfect อะค่ะแม้ว่าโอเค คุณดูมิวกี้ในรูปมันสวยมากเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็รู้จักมุมกล้องเนาะเราก็รู้ว่าเออมุมนี้เราสวย ตรงไหนที่มันแบบโอ้โหเป็นพับเป็นชั้นเป็นย่นแอปพลิเคชันแต่งรูปเยอะแยะ การแต่งรูปไม่ผิดนะคะ การที่คุณจะแต่งรูปคือไม่ผิดเลยนะ หลายคนจะแบบไม่กล้าบอกคนอื่นว่าฉันแต่งรูปไม่ผิดนะคะ Instagram เราหรือสื่อโซเชียลเป็นของเรา เราก็อยากลงรูปภาพให้มันสวยๆ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนึกออกปะเราจะปรับเราจะแต่งให้ผิวเนียนมันก็เรื่องของเราอะโดยความเห็นส่วนตัวของมิวกี้นะคะมิวกี้บอกเลยว่าการที่มิวกี้แต่งรูปไม่ได้หมายความว่ามิวกี้ไม่รักตัวเอง ไม่ได้รักในรูปร่างของตัวเอง การแต่งรูปไม่ผิดนะคะมาพูดถึงในส่วนของแผลที่คอ แผลที่คอเนี่ยมิวกี้ผ่าตัดไทรอยด์นะคะเพื่อนๆ แผลเนี่ยมันยังอยู่แล้วมันดันเป็นคีรอยด์ถามว่ามิวกี้ทำไมไม่ไปรักษา คือคุณหมอที่ผ่าตัดให้มิวกี้นะคะ ให้มิวกี้เนี่ยคือรักษาได้หลังจากที่ผ่าตัดไปแล้ว1 ปี แต่วิธีที่มิวกี้ทำก็คือซื้อสร้อยมาปิดเอาทำไมหมายความว่ามิวกี้มีแผลที่คอแล้วต่อไปนี้มิวกี้ต้องปิดใส่เสื้อคอเต่าถึงคอหรอ ก็ไม่ เรามีวิธีแก้ปัญหาได้เยอะมากนะคะ ทีนี้เรามาขอพูดถึงในส่วนที่เราสามารถสร้างความมั่นใจและแก้ไขได้ด้วยตัวเราเองพวกขนพวกอะไรเนาะเราใส่บิกินี่อะเนาะบางทีมันอาจจะมีแพรมบนแพรมล่างอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวพามาดูพกมาทุกคนน่าจะจำได้ถ้าเกิดว่าติดตามมิวกี้อยู่แล้วนะคะมิวกี้เคยไลฟ์ตัวนี้ไปแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเลเซอร์ขนของ Parin ค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Parin IPL Laser Gen 3 ค่ะ เครื่องพกง่ายเห็นไหมพกง่ายมากเธอเหมือนโทรศัพท์เลยดูดิขนาดแบบใหญ่กว่าโทรศัพท์ชนิดเดียว ความเลิศนะคะเพื่อนๆค่ะสามารถใช้ได้ถึง 900,000 99,999 ช็อตพูดง่ายๆนะคะขาดอีก1ก็เท่ากับ1ล้านช็อตหมายความว่าเพื่อนๆสามารถยิงได้ถึง 999,999 ครั้งนะคะคือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด1ช็อตเขาก็นับเป็น1ครั้งฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คือใช้ได้นานมากที่ชอบเพราะว่าเครื่องนี้ใช้ได้ทั้งตัวหน้าแขนขาแล้วก็ ซิมิโกะหรือว่าน้องสาวของเราค่ะบอกเลยนะว่าดิฉันเนี่ยซื้อเป็นของขวัญมาให้เพื่อนนะคะ2คนเพื่อนแบบ love มากเพราะว่าเพื่อนบอกว่าเหมือนไปเลเซอร์ขนที่ร้านเลยนะคะในช่วงที่ห้างปิดบ้านเรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดคือการที่เขาให้เราล็อกดาวน์ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดสวยโดยเฉพาะมิวกี้ต้องทำงานตลอดอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องขนก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังนะคะเพราะแบบรีวิวยกแขนขึ้นมาไว้ถักเปียได้เลย dreadlock ไหมหรือว่าบิกินี่เว้าสูงมากแม่จะไม่อายก้นลายก็ได้แต่แม่ต้องอายขนหน่อยนิดนึงถ้ามันแพลมออกมาแล้วอะมันเขินนะเอาจริงเพื่อนรอนะวิธีใช้นะคะก็คือง่ายมากเสียบปลั๊กแล้วก็ต่อเข้ากับเครื่องยั่วๆด้านใต้นี้ เสียบเข้าไปปุ๊บความเก๋อีกหนึ่งคือเขามีแว่นมาให้ด้วยค่ะบางทีแบบฉันลืมเอาแว่นมาฉันก็สามารถใส่แว่นของเขาเดินออกไปกันแดดได้เลยใช้ง่ายมากค่ะเปิดเครื่องตรงนี้นะคะเปิดเลยจะได้ยินเสียงลมเป่าหลังจากนั้นนะคะตรงไหนที่เขาเจอขนนะคะเห็นอะไรแป๊บๆไหมถ้าเห็นแป๊บๆแบบนี้นะคือแปลว่าเขาเจอขนนั่นหมายความว่านี่ขณะพี่ทำแล้วอะมันก็ยังมีขนที่เรายังต้องแบบกำจัดอีกอะนึกออกปะสำหรับเพื่อนๆที่มีขนรักแร้นะคะที่ยาวออกมาเนี่ยต้องใช้มีดโกนนะคะโกนขนออกก่อนนะคะจะช่วยทำให้กำจัดขนได้ดียิ่งขึ้นนะคะจริงๆไปที่ร้านก็แบบนี้ไปที่ร้านเขาก็จะโกนให้เราก่อนกดที่ปุ่มเปิดเครื่องนะคะจะสามารถปรับได้ว่าจะเอาขนาดไหนเนี่ยมีตั้งแต่แรงน้อยนะคะไปจนถึงแรงเยอะนะคะลองเอาสุดดูนะว่าเจ็บไหม ไม่เจ็บเลยนี่ขนาดเลือกเบอร์แรงสุดแล้วนะคือตอนนี้ทั้งคุณณชาทั้งคุณผู้จัดการก็คือไปซื้อกันเพราะว่ามันดีแต่สำหรับขนแขนนี้นะคะเราก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามิวกี้เป็นคนมีขนแขนนะคะมิวกี้ก็จะใช้ไปข้อดีของ Parin IPL นะคะเพื่อนๆยิ่งเราใช้บ่อยนะคะเขาก็จะยิ่งแบบปรับสีผิวของเราให้ขาวขึ้นด้วยนะ เวลาปิดเครื่องนะคะก็คือง่ายๆค่ะกดไปค้างไปอย่างนี้นี่เขาก็จะนับถอยหลังนะคะเครื่องก็ดับวางถอดปุ๊บเสร็จเรียบร้อยค่ะจะบอกว่าครั้งก่อนนะคะที่มิวกี้ไลฟ์ไปนะคะเพื่อนๆขาของหมดไม่มีขายภายในพริบตาเลยค่ะแล้วก็ feedback นะคะของแฟนๆที่ซื้อไปก็คือบอกเลยว่าดีมากจึ้งมากค่ะวันนี้ต้องรีบฟังโปรโมชั่นให้ดีนะคะแล้วรีบสั่งซื้อนะคะก่อนที่ของเขาจะหมดอีกหนึ่งรอบค่ะราคาเต็มนะคะจาก 3,990 นะคะลดเหลือเพียง 2,990 บาทค่ะโหลดไปต้อง 1,000 นะยังไม่หมดนะคะมาจากแม่มิวกี้ทั้งทีนะคะต้องปังอยู่แล้วค่ะเขาแถมเครื่องนวดใต้ตาให้อีกหนึ่งเครื่องค่ะโปรไม่ธรรมดาแบบนี้นะคะสำหรับแฟนๆแม่มิวกี้นะคะตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่30 กันยายนค่ะเนียนทุกลุคจบด้วยปรินค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำและสามีกับลูกเรียกแล้วนะคะเดี๋ยวขอเอาไปเลเซอร์น้องสาวก่อนใส่ออกมาจะได้แบบมั่นใจว้าว
Yeah. I want a house in the hills I pay big bills for. I ain't got in pocket. I want to empty out my wallet. I want to stop motion, stand still. Wallace and Gromit. I want to talk more endlessly. I want to neurotically vomit. I want more dollars from my mama.
ลอยกัน หมดเลยลอยหมดเลย
I want a palace in Prada. I want a Gucci bag where I can store my sorrows and heartache. I want to gold plate my harness. I want endless tomorrows. I want a lot more than I got right now. That's the problem. You could give me every little thing I'd ever want, but I'd never have enough till the day I had it all. Yeah, you can give me every little thing I ever want, but I'd never have enough till the day I had it all.
Oh, I see what you want.